เหรอผมแน่ข่อยแน่ลุกขึ้นแน่
เมากะนอแล้วจิ้มอันนี้ก็แม่น
สวัสดีครับตลาดเช้าเมืองสิงห์นะฮะ Street Food Bangkok Thailand นะครับ รีวิวร้านดังแนะนำร้านอร่อยครับ โอ้โห นี่ ตอนเช้าๆคนจะมาขายของเยอะมาก แต่จะเป็นพวกผักซะมากกว่าเนาะ นี่ครับ เป็นพวกผัก โหอากาศยามเช้า ช่วงเช้านี่อากาศเย็นนะ ด้านซ้ายมือจะเป็น นี่ตัวอะไรทุกอย่าง ตัวกระรอกนะ พวกกระรอกอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีพวกหน่อไม้นี่เยอะตรงเนี้ย เพราะว่าเป็นหน่อไม้ขมนะ มีปลา มีอะไรพวกนี้นะ มีตลาดของ ที่เมืองสิงห์ก็จะเป็นอย่างนี้ตอนเช้าๆนี่ครับ เขาจะวางขายทำไมก็จะขายเหมือนกันไปหมดซะเลยเนาะทำไมไม่มีใครคิดเอาอย่างอื่นมาขายบ้าง <laughs> ผมก็งงมึนตึ๊บเหมือนกันนะครับ เนี่ยผักก็เป็นผักประมาณเดียวกัน หรือก็กินแค่นี้ เนี่ยแต่พริกกองเท่าภูเขาแล้ว นี่ครับ สังเกตดูในคลิปนะ จะเป็นผักประมาณเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ ดอกกวางตุ้งกับกวางตุ้งนะ แล้วก็จะมีผักพวกที่ก็กินกับพวกเฝอพวกอะไรเงี้ยผัก ลูกเล็กผักไอ้เล็กๆนะ นี่ครับ ตอนเช้าๆเขาจะกินกับพวกเฝอพวกข้าวซอยนะ จะมีพวกผักเล็กๆเนี่ย นี่อย่างเงี้ยเขาจะใช้ในส่วนประกอบของผัก
ไปละไปยามันเด้อ
ผู้คน ตอนเช้านี่ จะเยอะมากนะครับ แต่กลางคืนนี่มืดมืดมืดเงียบกริบเลยนะตอนกลางคืนนะ ไม่มีคนไม่มีอะไรเลยก็นอนกันแต่วันเลยครับ ประมาณไม่เกิน2 ทุ่มก็นอนกันแล้วนะ นี่พริกทั้งนั้นเลยครับพริกมะเขือ นี่ผักเล็กๆเนี่ยที่เขาไปกินกับ ข้าวซอยกับเฝอเนี่ยเขาจะซื้อกันอย่างนี้เลย นี่มีหอยมีอะไรด้วย ซื้อก็เป็นกำๆเลย ตลาดเช้านะครับ เดินต่อครับเดินต่อ นี่ครับนี่สังเกตดูนะในคลิปจะมีชนเผ่าต่างๆนะชาวเขาอะไรพวกนี้นะก็จะเยอะเนี่ย ที่โพกผ้าคนอะไรเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาจะเป็นคน เผ่าอะไรต่างๆหลายเผ่ามากที่นี่นะ ไทยดำ พวก <coughs> ม้งพวกอะไรเงี้ยเยอะไปหมดเลย ก็จะเป็นดินแดนที่ติด3ประเทศนะพม่า จีน ลาวนะฮะแล้วก็มีบางส่วนที่มาจากเวียดนามก็มีนะเขาบอกสมัยก่อนเป็นดินแดนของ ดินแดนที่ว่าเป็นเวียดนามก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะ สามเหลี่ยมนะฮะอินโดจีนนี้นะครับ นี่ครับผักสวยๆนั่นเลย บางชิ้นนี่เราก็ไม่รู้จักนะผักแต่ละอย่าง นี่ ถ้าเรามีครัวมีอะไรเนี่ยเอาไปปรุงเอาไปแกงผักกินนะแกงเลียงเนี่ยอร่อยเลยสุดยอดนี่ครับ นี่โอ้แกงเลียงนี่สุดยอดเลยนี่แบบนี้ นี่ทำมาให้เรียบร้อยเลย นี่ไปถึงก็ล้างเอาลงหม้อได้เลยนะ แกงได้เลย บาย แล้วก็มีผักดองนะคนที่นี่เขาจะกินผักดองกัน นี่ผักดอง นี่ผักดอง
มีสะอีดนำ
มีเห็ด มีหัวข่ามีหนังควายหนังวัว นี่ครับโอชนเผ่า ผมเลยถามว่าแกอยู่ชนเผ่าไหนไม่ได้ซื้อกันเนาะ <laughs> ผมก็เดินดูซื้อไปก็ไม่มีเครื่องปรุงนะ แล้วไม่มีครัวนะฮะก็เดินพาคุณผู้ชมชมนะ ว่าเขามีอะไรขายกันบ้างในตลาดเมืองสิงห์นะครับที่นี่อยู่ที่เขตสปป.ลาวนะ อยู่ใกล้12ปันนามากที่สุดแล้วนะครับที่นี่นะ12ปันนาไม่เกิน100กิโลนะครับจากนี้ไปนะ ประมาณ ประมาณ200กว่ากิโลแล้วกันนะครับเข้าเขตดินแดนแต่ถ้าเข้าเขตแดนจริงแค่ ไม่ถึง100กิโลนะเข้าเขตแดนของ12ปันนานะติดชายแดนจีนนะครับ แต่ถ้าเข้าไปลึกๆถึงเมืองเขาจริงๆแล้วก็น่าจะ200-300โลแหละนะ แต่เป็นดินแดนที่ติดกันนะครับกับ12ปันนา เมืองมณฑลยูนนานนะ นี่ พวกขนมก็จะมีขายเหมือนกันนะ ขนมก็อยู่ด้านในนะครับ โอ้ยตัวอะไรเอ่ยตัวอ้น น่าสงสารตัวอ้นนะ นี่ตัวอ้นโอ้ แล้วก็มีพวกขนมอะไรพวกนี้นะ ซาลาเปานี่ไส้อะไรอ่ะ ไส้อะไร
หวานใส่เค็ม
อ๋อไส้ถั่วป่ะไส้หมูก็มีเหรอ อ๋อ ชิ้นละเท่าไหร่อ่ะ
2 อัน 5,000
2 อัน 5,000อ๋อ2 อัน 5,000ซาลาเปา อันนี้ก็อันเนี้ย
ตัวนี้4 อัน 5,000
4 อัน 5,000 4 อัน 5,000 ไส้หมูเนาะ แล้วกลับมาซื้อนะไหมคะนะเดินถ่ายก่อน นี่น่ากินครับซาลาเปาแก มีปลาด้วยโอ้มีปลา แล้วก็มีผักต่างๆ <coughs> นี่คือบรรยากาศ เช้าๆนะครับ สำหรับตลาดเมืองสิงห์นะ เมืองสิงห์ district นะครับ in Lao country นะครับประเทศลาว โอ้โหขายกันเยอะแยะหมดเลยนี่ครับ เมื่อกี้มีปลานี่ปลาตัวใหญ่ปลาในปลานิลปลาในเอ๊ะปลาใน แล้วก็จะมีตัวอ้นด้วยเมื่อกี้ ตัวอ้นเขาก็กินกันนะ มีบันหมี่ด้วยครับที่นี่ นี่บันหมี่ นี่อาหารคล้ายๆเวียดนามคนลาวเขาก็กินนะคนฝรั่งเศสก็กิน ตอนนี้ก็เป็นชาวเขาเพียบเลยครับที่เขาโพกหัวนี่คือชาวเขาชนเผ่าต่างๆนะ ก็ไป คนดูนะครับคนดูนอกคลิปนะครับว่ามีชนเผ่าอะไรบ้างนะใน เมืองสิงห์นี้นะครับมีเยอะมากนะผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างเพียบไปหมดเลย เอาของอาคาชนเผ่าไทยลื้อไทยดำไทยลื้อพวกนี้ <coughs> นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะพวกหน่อไม้อะไรพวกมาขายเนาะ มีพวกกระลงกระลอกก็ยิงมาขาย ตอนเช้าก็โอกาสดีนะครับ อากาศดี ประมาณ 24 องศา ก็ถือว่าเข้ากับแอร์เลยนะ ช่วงเช้าอากาศดี ช่วงกลางวันหน่อยจะร้อนนิดนึง ไอ้ที่ควันนี้เขาขาวนี่คือเขาก่อไฟก่อฟืนนะ เพื่อต้มพวกเฝอพวกข้าวซอยอะนะ แต่เราจะไปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ไปดู เกี่ยวกับอาหารการกินของเขานะ ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะครับ ตลาดเมืองสิงห์นะตลาดเช้านะฮะ โดยส่วนใหญ่ทั่วไปก็จะขายพวกผักซะมากกว่า จะไม่เห็นของแปลกๆของป่าของอะไรพวกนี้นะ นอกจากพวกกระรอกพวก ตัวอ้นตัวปลา อะไรพวกนี้นะ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะครับสำหรับการมาท่องเที่ยวของ Street Food Bangkok Thailand แล้วก็ SunitJo Travel นะครับ YouTube ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็กดติดตาม ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ